สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณอยู่กับเฮนไตจัมวันนี้เราจะมาสปอยแอนิเมะเฮนไตกันเรื่อง Boku Dake no Hentai Kanojo นะฮะ หรือชื่อไทยว่าความลับของเธอ เอาล่ะครับผม ระบบอัตโนมัติที่เร็วที่สุด ไม่มีขั้นต่ำ มีเกมมากมายให้เลือกเล่น เล่นง่ายได้จริง ต้องนี่เลย คำเตือนเฮนไตเรื่องที่สปอยนี้ไม่ใช่แนว เอ็น ที อาร์ หรือปวดตับแต่อย่างใดนะฮะ สามารถรับชมได้อย่างปลอดภัย ณโรงเรียนลูกคุณหนูแห่งหนึ่งนะที่โด่งดังมากเลยในย่านนี้ฮินะคือนักเรียนหญิงจากโรงเรียนนี้ เธอมีความลับบางอย่างอยู่นะครับ นั่นคือเธอเนี่ยชอบมาปล่อยเบาในสวนสาธารณะที่ไร้ผู้คนแห่งนี้ ซึ่งไม่ใช่ว่าเธอเนี่ยทนไม่ไหวนะครับ แต่เป็นเพราะว่าความชอบของเธอ เพราะเธอเนี่ยไม่ได้มาแค่ปล่อยเบาอย่างเดียว ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยเธอจะทำอะไรหลาย ๆ อย่าง รวมไปถึงการตกปลาด้วย แต่ไม่รู้ว่ามีชายคนหนึ่งเนี่ยแอบดูเธออยู่ตลอดเลย เขาชื่อว่าโยเนสึนะฮะ เมื่อเธอเสร็จธุระเนี่ย เธอก็เดินออกจากสวนสาธารณะไปด้วยใบหน้าที่ใสซื่อแบบไม่รู้เรื่องราว โยเนสึที่มองเพลินจนลืมตัวเลยต้องรีบวิ่งกลับไปให้ถึงก่อนเธอนะฮะ ซึ่งที่ที่ขับไปก็คือบ้านของโยเนสึนั่นเอง และเธอก็มากดออดที่บ้านพอดี เขาก็ออกมารับด้วยสภาพที่หอบนะฮะ ใช่แล้วครับผม ทั้งคู่เป็นแฟนกัน และวันนี้เขาก็นัดกันมาติวหนังสือที่บ้านนะครับ หลังจากที่ติวกันที่ห้องสมุดมาตลอด โยเนสึก็เลยบอกว่าวันนี้พ่อแม่ไม่อยู่จนถึงดึก ๆ เลย ก็เลยต้องมาเฝ้าบ้าน เธอก็โอเคเข้าใจนะ พอสิ้นประโยคทั้งคู่ก็เริ่มเขินกันเอง แล้วก็เลยต้องรีบไปเบี่ยงไปเรื่องการเรียนแทนนะฮะ ทั้งคู่เจอกันที่ห้องสมุดเมื่อประมาณครึ่งปีก่อน แม้ตอนแรกจะไม่กล้าเข้าใกล้นะ เพราะเธอดูอยู่สูงเกินเอื้อม แต่เพราะว่าเรียนด้วยกันที่ห้องสมุดนะฮะ และก็คุยกันถูกคอ ก็เลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยคบกันได้จะสามเดือนแล้ว และเมื่อประมาณหนึ่งเดือนก่อนนะฮะ โยนิสึก็ได้บังเอิญไปเห็นฮินะเนี่ยทำการตกปลาในสวนสาธารณะแห่งนั้น แม้ตอนแรกจะช็อกนะฮะ แต่เขาก็ตัดสินใจทำในสิ่งที่ควรทำ นั่นคือการตามมาแอบดูทุกสัปดาห์นะฮะ แม้จะอยากพูดเรื่องนี้ออกไปนะ แต่ก็ไม่มีความกล้ามากพอ จนต้องบ่ายเบี่ยงไปพูดเรื่องอื่นแทนนะฮะ ทางฮินะที่เห็นว่าโยเนสึเนี่ยมีท่าทีแปลกๆกระวนกระวายก็ก็เข้าใจไปอย่างนะฮะว่าโยเนสึเนี่ยแค่อยากจะทำสงครามด้วย ก็เลยบอกว่าในเมื่อวันนี้พ่อแม่ไม่อยู่ ฉันก็ไม่ขัดข้องนะ โยเนสึก็มีท่าทีตกใจเล็กน้อย แต่แล้วทั้งคู่ก็เริ่มทำสงครามครั้งแรกด้วยกันนะฮะ จนผ่านไปเนี่ยสงครามเริ่มสงบโยเนสึก็เริ่มคิดแล้วว่าอยากให้เธอเนี่ยมองมาที่เขาด้วยใบหน้าแบบเดียวกับในสวนสาธารณะนะฮะ หลังจากนั้นภาพก็ตัดมาที่สวนสาธารณะในกลางดึกนะฮะ ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นวันถัดมาหรือว่าในคืนนั้น เอาเป็นว่าฮินะแวะที่สวนสาธารณะนี้อีกรอบนะฮะ และก็ทำการปล่อยเบาเช่นเคย แต่แล้วก็ต้องสะดุ้งเมื่อโยเนสึเนี่ยเดินมาจากข้างหลังนะฮะ เธอจึงพยายามแก้ตัวนะฮะว่าทนไม่ไหวจริงๆ อะไรอย่างนี้ แต่โยเนสึก็ตัดบทด้วยการบอกว่ารู้ทุกอย่างอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็บอกว่าไม่ต้องห่วง ฉันไม่บอกใครหรอก แล้วก็ชวนเธอเนี่ยทำสงครามณที่นี่ด้วยกันนะฮะ เธอก็ไม่ปฏิเสธครับผม และทั้งคู่ก็ผลัดกันเริ่ม จนสุดท้ายเข้าถึงช่วงทับหนักนะฮะ เธอก็กลัวรู้สึกคนอื่นจะมาเห็นมากเลย และความกลัวนั่นเองก็ทำให้ความรู้สึกเนี่ยพุ่งพล่านขึ้นมา จนเธอเนี่ยหันมามองโยนิสึด้วยใบหน้าที่เขาอยากจะเห็นนะฮะ และแล้วทั้งคู่ก็จบสงครามด้วยกัน เมื่อจัดการเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เธอก็บอกว่ากลับกันเถอะ โยนิสึก็บอกว่าโอเค เดี๋ยวไปส่ง โดยตอนนี้เขาดีใจมากเลยนะครับ ที่เหมือนเขาเนี่ยเข้าใจเธอมากขึ้นไปอีกขั้นแล้ว และเขาก็เป็นเพียงคนเดียวนะที่รู้ความลับของเธอ หลังจากนั้นก็จบครับผม ซึ่งเรื่องนี้มีภาคต่ออีกนะไว้เรามาสปอยกันในคลิปหน้าละกันครับผมระบบอัตโนมัติที่เร็วที่สุดไม่มีขั้นต่ำมีเกมมากมายให้เลือกเล่นเล่นง่ายได้จริงต้องนี่เลย และสำหรับคนที่อยากดูเนื้อเรื่องแบบเต็มๆนะครับเพียงแค่คุณก๊อปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษไปค้นหาเพียงเท่านี้คุณก็สามารถเจอช่องทางการรับชมอีกมากมายเลยสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดไลค์เพจ Anime Hentai Jump ให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอยากรู้ว่าเป็นคลิปอะไรรอติดตามกันได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ